สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาพรศรีทุมมา รหัสนักศึกษา 610446 เลขที่ 4 วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อของดิฉันในหัวข้อ มุมมองความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกค่ะ คุณพ่อชื่อนายอุดัยศรีทุมมา อายุ 61 ปี ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ค่ะ สำหรับคุณพ่ออะไรคือเหตุผลในการมีลูกคะ
ก็เราตอบในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราก็มีลูกเพื่อที่จะ สืบทอด ความรักของพระเจ้า เพราะลูก ที่เกิดขึ้นมาก็เพื่อเป็นลูกของแสงสว่าง เพราะชีวิตมนุษย์เกิดมา ในพระคัมภีร์สอนให้เราที่จะ เป็นลูกของความสว่างเพราะเราเกิดมาก็เพื่อจะช่วยเหลือคนอื่น คนมีลูกก็เพื่อที่จะเป็นลูกของพระเจ้า แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น ในโลกของปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความบาปก็อยากให้เราเป็นเกลือและแสงสว่าง แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้
ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากมีลูกแล้วค่ะ
ก็ ชีวิตที่เราเป็นหนุ่มเราก็มีอิสระเพราะมีครอบครัวเรามีลูกก็เพิ่มความรับผิดชอบ มันก็เปลี่ยนไป ความรับผิดชอบที่จะเราให้การอบรมเลี้ยงดูกับลูก มันก็ไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นหนุ่ม ที่เราก็มีอิสระเสรีค่อนข้างมาก แต่ว่าถ้าเรามีครอบครัวเรามีลูกแล้ว เราก็ ต้องมีความรับผิดชอบที่จะให้การอบรมเลี้ยงดู เพื่อที่จะให้เขาเป็นคนดีแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
คุณพ่อมีแนวคิดในการเลี้ยงลูกอย่างไรคะ
ก็ความคิดเมื่อเรามีลูกเราก็ อยากจะ ให้เขาได้ เป็นคนดี เราก็เลี้ยงเขาฝึกเขา สอนเขาให้เป็นคนดีเป็น ที่พึ่งของสังคมแล้วก็ เป็น คนที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้
อ๋อค่ะสำหรับคุณพ่อเนี่ยตั้งเป้าหมายในอนาคตลูกไว้ว่าอย่างไรคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแตกต่างกันไหม
จริงๆเรามีลูก ก็เป้าหมายหลัก ตามพระคัมภีร์ก็คือต้องการที่จะเป็นลูกของความสว่าง เป็นเกลือ ที่จะรักษา ความ ผิดความบาปของสังคมในยุคปัจจุบัน เพราะเป้าหมายที่จะในอนาคตของลูกคือต้องการให้ลูกนั้น ได้เรียน เท่าที่ความสามารถจะเป็นไปได้แล้วก็ มีอาชีพมีการงาน มี ฐานะพอที่จะช่วยเหลือสังคม ที่เราจะช่วยได้โดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตของเขาต้องเป็นแบบอย่างกับคนอื่นแล้วก็จะช่วยเหลือคนอื่นได้โดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาส คนยากจนเราต้องมีฐานะที่ดีเพราะเราจะต้องมี การงานมีอาชีพ ส่วน สมหวังหรือไม่ก็อยู่ที่ ความพยายามของลูกของแต่ละคน เราคงไม่ไป บอกได้ว่าผิดหวังหรือไม่ผิดหวังอย่างไรนะแต่เราก็มีความเชื่อว่าเราส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกนั้นเป็นคนดีแล้วก็ สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้
ค่ะ แล้วการที่ลูกโตขึ้นทำให้พ่อแม่เป็นห่วงมากขึ้นหรือน้อยลง แล้วถ้าห่วงห่วงเรื่องอะไรคะ
ก็ ความห่วงนั้นพ่อแม่ก็จะห่วงตอนเล็กๆตอนที่เขายัง ไม่มีประสบการณ์ยังไม่รู้อะไรมากนัก แต่โตขึ้นแล้วก็การเรียนรู้ก็ ความห่วงก็น้อยลง แต่ว่าห่วงก็คือ การที่อยู่ในสังคมนะสังคมที่เต็มไปด้วยความผิดความบาปก็กลัวลูกนั้น หลง หรือหลงผิดหรือเชื่อ กลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่อชีวิตของเรา ก็เป็นความห่วงใยของพ่อแม่ ก็แต่ในลึกๆเราก็เชื่อว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับลูกทุกคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความห่วงนั้นเราก็ฝากไว้ที่กับพระเจ้า เพราะว่า สิ่งต่างๆนั้น อยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าทั้งสิ้น ความห่วงก็น้อยลง
ค่ะ โอเคค่ะ และในคำถามสุดท้ายนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับลูกแต่ละคนบ้างไหมคะ
ก็ เลี้ยงลูกก็รักทุกคนก็อยากจะฝากลูกๆทุกคนว่าเรา ต้องตั้งใจในการที่จะ เรียนตั้งใจที่จะทำงานเพื่อที่จะมีฐานะ แล้วก็ สร้าง ตัวเองให้มีฐานะที่ดีแล้วก็เป้าหมายหลักสำคัญก็คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เพราะการอยู่ในสังคมนั้นเราต้องเป็นผู้ให้ ไม่ใช่เรารับอย่างเดียวการให้ ความรักให้ ความเมตตาให้ความช่วยเหลือแก่สังคมนั้นก็จะทำให้สังคมเรานั้นมีความสุข ถ้าทุกคนคิดที่จะให้สังคมเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราไม่คิดที่จะรับอย่างเดียว แต่ว่าเราให้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ให้เราเป็นคริสเตียนเราก็ให้ ความเชื่อมั่นในโลกของอนาคต คือ ให้ทุกคนได้หันกลับมารู้จักพระเจ้า ซึ่งเป็นพระผู้สร้างนะเป็นเจ้าของชีวิต ซึ่งตอนนี้สังคมมันหลงผิดไปเยอะเพราะฉะนั้น ก็ฝากลูกๆว่าเราจะต้องช่วยกันในการที่จะ สร้างชีวิตตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นในอนาคตต่อไป
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้คุณพ่อมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์และการพูดอย่างไร และถ้าคิดเป็นคะแนน20คะแนนคุณพ่อให้คะแนนหนูเท่าไหร่คะ
ก็ บทคำถามก็เป็นคำถามที่ดีเป็นความคิดที่บางครั้ง พ่อก็ไม่มีโอกาสที่จะคุยกับลูกเพราะคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีที่จะเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ก็ถ้าให้คะแนนก็จะให้คะแนนเต็มเท่าไหร่เต็ม20ก็จะให้ไปเต็ม20เลยนะเพราะว่าเป็นคำถามที่ดีที่เกิดประโยชน์ต่อลูกๆนะในการที่จะฟังได้รับความคิดเห็นจากพ่อแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ